นี่คือรถอเนกประสงค์จากค่าย Isuzu สำหรับ ISUZU MU-X The Next Peak คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Active ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นจากทั้งหมด หก รุ่นนะครับ คือมีรุ่น Active Elegant Ultimate แล้วก็รุ่น อาร์ เอส นะครับสำหรับรุ่น Active นะครับต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่น้อยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการปรับช่วงล่างให้เป็นโช้คอัพแก๊สแบบ Step Flex นะครับถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รถช่วยในเรื่องของการขับขี่แบบยึดเกาะถนนยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ในส่วนพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย อี พี เอส หรือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมกับ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยนะครับรวมถึงการเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยหรือ เอ ดี เอ เอส ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของรุ่น Active นะครับก็จะเป็นขุมพลัง สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Revtronic ครับ และสำหรับ ISUZU MU-X Active รุ่นที่คุณเห็นนี่นะครับที่ผมบอกว่ามีการตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตกแต่งในสไตล์คอนเซปต์ Japanese Sport เอส ยู วี ครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณแบบญี่ปุ่นนะครับ เสริมเอกลักษณ์แห่งความโดดเด่นด้วยชุดแต่งรอบคันจาก เอ เค ซี เสริมสมรรถนะด้วยชุดช่วงล่างจาก Profender เสริมลุคให้สปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยล้ออัลลอยจาก Lenso รุ่น Jaeger Apollo พร้อมยาง Yokohama Advance Sport ขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นอกจากนี้ในส่วนของระบบเบรกนะครับก็มีการเปลี่ยนเบรกหน้าคาลิเปอร์แบบ หก pot แล้วก็ด้านหลังคาลิเปอร์แบบ สี่ pot พร้อมจานเบรกขนาด สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรจาก Run Stop ครับนอกจากนี้ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่เสริมเข้ามาก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ดี เอ เอส นะครับ ระบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control ที่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนะครับ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะครับ ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตนเองนะครับ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนมาขณะเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เสริมเข้ามาใน ISUZU MU-X รุ่น Active ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือรายละเอียดของ ISUZU MU-X The Next Peak รุ่น Active นะครับที่ได้รับการปรับรายละเอียดต่างๆ เพื่อรับกับการแข่งขันครับ